โอเคก็ขอสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับอยู่ผมนี่ไง OakZa เนาะซึ่งวันนี้ผม ผมก็จะมาสอนหาของใหม่ใน Blox Fruits ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือของทำป้าป๋าโทจินั่นเอง ซึ่งวันนี้คือผมจะมาหานี่คือผมรู้ทุกจุดแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนท่านผู้ชมในการหาเนาะ หาจุดแบบหาจุดเอาหอกพลิกฟ้า หาจุดออกกำลังกาย แล้วก็หาจุด หาหนอนหรือคำสาปของโทจินะครับอย่างแรกเลยเอาที่ใกล้สุดเลยนะผมก็คือที่ออกกำลังกายครับที่ออกกำลังกายครับคุณเห็นตรงหินตรงนี้ไหมครับนี่ตรงหินตรงนี้เลยนะครับผมนะ ให้เราเดินตรงไปเลยครับจึ๊บนี่เราจะเจอต้นไม้เนี่ยสีฟ้านี่เลยนะครับ เนี่ยผม ก็จะมีเทรนเนอร์นะครับ แล้วก็วิธีการที่เราจะเอาเนี่ย เราต้องกดอันนี้นะผมจึ๊บเราก็จะได้มาแล้วกดวิงพื้นครับเนี่ยประมาณนี้ออกกำลังกายอย่างนี้นะผมนะซึ่ง บอกเลยว่าโคตรเยอะเนี่ยคือคุณต้องออนสักสองวันอะเต็มที่เลยสองวันครับเนี่ยอ่ะทั้งหมดเลยครับ หมื่นห้าโคตรเยอะเลยนะซิทอัพ เนี่ยอ่าอันนี้คือวิดพื้นแล้วก็ซิทอัพแล้วก็ squat นะครับผมอย่างละหมื่นห้าโหโคตรนานอะและอย่างต่อไปนะผมก็คือคำสาปนะครับก็คือคำสาปของโทจิเนี่ยนะครับผม วิญญาณคำสาปเนาะให้เราไปที่เกาะ Island Event นะครับผมนะ ไปตรงนี้เลยตามมาเลยนะครับ เราบินไปเลยนะครับอ่าแล้วก็เราสามารถทำกัสใน Berserk ได้แล้วนะครับ เพราะว่าพี่เขาเอาเข้ามาแล้วนะครับ ถือว่าพี่เขาเป็นคนที่ใส่ใจในสำหรับผู้เล่นมากเลยนะครับ โอเค เนี่ยผมก็คำสาปก็เอาจากเกาะนี้เลยนะครับเนี่ยเกาะเกาะอีเวนต์เลยเนี่ย เนี่ยทุกคนเห็นใช่ไหมเนี่ยอ่า ตีไว้เลยครับตีไว้เดี๋ยวนะผมตีประมาณสักสิบนาทีก็ได้แล้ว ไม่ผมตีประมาณสามถึงห้านาทีก็ได้แล้วนะเนี่ยคือมัน drop ง่ายครับผมนะเปิด auto ถ้าคุณมีดาบเงาเนี่ยเปิด auto click ครับผมแล้วก็กดกดอ่าตั้งค่ามันแปดวิเนี่ยมันก็จะตีฟาร์มอย่างนี้ได้แล้วนะครับผมนะอ่าอย่างต่อไปนะครับผมก็คือหอกพลิกฟ้านะครับหอกพลิกฟ้านี่หายังไงเนาะเราก็อย่างแรกครับผมให้เราเนี่ยไปที่โลกที่สองนะครับตอนหนึ่งนะครับอีกสักรอบไป อ่ะ อย่างต่อไปคือหอกพลิกฟ้านะครับให้เราไปที่โลกที่สองเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ไปเลยครับ นู่นไปเลย โคตรไก่บอกเลย <laughs> แม่งไก่มากไอ้เหี้ย เดี๋ยววะไอ้นู่นนั่น ไปที่โลกที่สองนะครับเพื่อเราจะไปเอาหอกพลิกฟ้ากันนะครับท่านผู้ชม จึบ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  เนี่ยผมนะเนี่ยไปที่โลกที่สองเลยนะครับ ไปโลกที่สอง let's go โอเคหลังจากที่เรามาที่โลกที่สองนะครับท่านผู้ชมสังเกตทางเกาะทางซ้ายมือตรงนี้เลยนะครับนี่ฝั่งซ้ายมือแล้วให้เราเนี่ยกระโดดครับผมแล้วก็บินขึ้นไปเลยนะครับบินขึ้นมาที่เกาะรอนะครับคือเกาะเทพเจ้ารองแล้วเอง เอาผมเกาะรอนะครับ นี่เลย นี่จะมีหอกพลิกฟ้าปักอยู่นะครับนี่โอกาสได้ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมนะก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ผมมาสอนหาหอกพลิกฟ้านะครับท่านผู้ชมนะก็คลิปนี้มีเพียงนี้ขอบคุณที่รับชมครับบ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บฮิฮิฮิ